อืมนี่ครับ เอายั่งครับพี่น้องโอ้ยรวยไงเด้อครับพี่น้อง โอ้ เห็นบ่นี่ครับเด้อปิ้งปลาครับอาหารมื้อนี้ หอมเครื่องในไก่ครับแล้วก็มี ส้มตำครับข้าวปุ้นนะครับ นี่เด้อครับน้ำพริก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุโซนครับ หากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ มื้อนี้บ่าวหนุ่ยสิพาพี่น้อง พยายามลอบ นอนสี่หาล่างนะครับในวันฝนตกครับ อาจสิทายบ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกกล่องผมมัน กั้นน้ำ เข้าบ่ได้ครับกั้นแต่น้ำออกได้ครับ <laughs> เอาไปกันครับเดี๋ยวมันฝนสิตกแห้งกว่านี้ครับดูครับ ฝนมันตกครับ พี่น้องไปเบิ่งหลังแหลกกันครับ โอ้ ผมเอาไว้โดนนำ้ถ้วมเบิดเลยพี่น้องมาดูครับโอ้ย จะมีพ่อโตบ่น้อครับพี่น้องจะมีก็ตายแล้วพูด โอ้ยรอผมเอียงครับมีคนลงมาสูดบ่ เอ้ย เอ้าโดนตัวหนึ่งครับ โดนตัวหนึ่งเลยพี่น้อง ครับปลาคุยขาหน่อยครับ ต้องยากแค่นอ เอานี่ครับพอได้ปนครับเอา เอาพี่น้อง ไปลังที่สองเด้อครับ มันสิมีบ่ ลังแรกเหมือนมีคนย่ามของผมครับพี่น้อง ป้าคุยควายหน่อย หลังนี้ก็มีคนย่ามอีกนี่ โอ้ ไปครับมันมาย่ามของผม เสือกันบ่มัดนี่โอ้ โอ้ไอ้สองบ่มีหยังดอกครับพี่น้อง คนย่ามครับโอ้ นายเลยผมนี่ อือ เอาลงไปยามมันรอบต่างรังทั้งเด้อพี่น้อง หลังนี่มันเคยถือครับพี่น้อง ส่งบ่ถือก็บ่ถือได้ เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับ สิมีบ่ โอ้ โอ้มีอยู่ครับ ปลาคอหนึ่งตัวครับ อืม จับเลยเลยพี่น้อง อืมนี่ครับ คอหน่อยตัวหนึ่งครับ ไปหลังที่สี่เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งมันสิมีกันบ่ครับ นี่ดูครับทางลง หากินเป็นแปลนบ่ได้กินครับพี่น้องต้องหากินหกหก เป็นแปลนคนลักยามครับ หกหกแม่โคพิษเออเป็นแปลนแล้ว น้ำใสติ่งลิงว่าเป็นตะมีแต่ครับพี่น้อง เอ้ย บ่มีพ่อโตครับ ไป ไปเบื้องหลังที่สี่ครับ โอ้ยนำ้ถ้วมเบิดครับพี่น้อง โอ้ยปลาเน่าครับ ทั้งปลาทั้งงูครับดูโอ้ยเป็นตาเสียดายครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ขาวๆทั้งปลาทั้งงูครับพี่น้อง ผมบ่ได้ย่ามโดนครับโอ้ยเน่าเบิดไปตัวสีใดครับพี่น้อง โอ้ ปื้ย โอ้ยแต่ขี้เดียเนาะพี่น้องเนาะ ก็โรยใหญ่ครับหลายตัวเน่า อืม อืม ไว้นี่แล้วครับพี่น้องไป เป็นรังสุดท้ายแล้วเด้อครับ นี่ กำลังได้สองตัวหน่อยๆพอปนครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังนี่ครับได้บ่ได้ก็ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ฝนมันตกหนักสองสามมื้อแล้วครับ ผมลืมลืมยามครับน้ำท่วมเนาเบิด ไป ไปเบิ่งกันครับ ทางนี้จะถือกันเอาอีกครับ ฝนตก อืม อืม เอา เอายั่งครับพี่น้องโอ้ยบักรวยใหญ่เด้อครับพี่น้อง โอ้ เห็นบ่นี่ครับ ใหญ่เลยครับ ไปไปทางก่อน ครับพี่น้อง บักใหญ่เลย ดูเด้อ ดูครับพี่น้องครับ เอามานมาน ใหญ่ตัวหนึ่ง ไปพี่น้องก็แล้วหรอครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาเนาะ พุ่นครับพี่น้อง ปลาโคลอยครับปลาโคลอยใหญ่ครับตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวน้อยสองตัวพอได้ปนครับ เดี๋ยวตัวใหญ่ผมจะเอาไปย่างเด้อพี่น้องไปย่างกินครับ ย่างกินเที่ยงนี่แหละครับ เอาไปกันครับ ปิ้งปลากินข้าวเที่ยงครับ ในวัดฝนตกเลยพี่น้องฝนตกหนักเลยครับดู ดูครับน้ำเต็มตุ่มเลยครับ ฝนตกหนักจนน้ำเต็มตุ่ม นี่แหละครับ ปลาคอรวยหรือปลาคอยขาที่เฮาย่ามมาเมื่อกี้ครับ ไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับ เอาสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วเราไปลงไปกินกันครับ ไป เอานี่ครับพี่น้องเสร็จแล้วเด้อปิ้งปลาครับอาหารมื้อนี้ หอมเครื่องในไก่ครับแล้วก็มี ส้มตำครับข้าวปุ้นน้ำครับ นี่เด้อครับน้ำพริก มามามาเมื่อกี้ข้าวเที่ยงนั่นกันครับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับ อืมปลาหวานหวาน ปลาหวานครับ อืม อร่อยมากครับ อืมครับ เออพี่น้องมาลุ้นกันครับ เออดูครับ มันจะอร่อยป่ะครับ นะครับคำโบโอครับ มีที่นี่แซ่บๆเลยพี่น้องมาเด้อไปไปทั้งเดียวเที่ยงครับ มามา นี่เขาในวันฝนตกแห้งเด้อพี่น้อง นะครับผม พี่น้องครับกินข้าวแล้วเลยนะครับอืมแซ่บแซ่บเบิ่งป้ากับเบิดครับ แก้วกับเบิดเด้อพี่น้อง เอาไปเขามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง ที่เขามารับชมขอให้เจริญเจริญนะครับ ขอให้ร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ สุขกายสบายใจดีครับ สวัสดีครับ